สวัสดีค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่ทำมาเพื่อให้น้องๆ หรือว่าผู้ปกครองคนไหนเนี่ย ที่ต้องการให้เด็กๆเข้าสู่เส้นทางโอลิมปิกสวนคอมพิวเตอร์ ได้รู้ว่าจะต้องมีการวางแผนเตรียมตัวยังไงก่อนที่จะไปถึงณจุดๆนั้นนะคะ ก็อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวพันจะเล่าให้ฟังว่าสวนคอมพิวเตอร์เนี่ยคืออะไร ก็ในขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือในช่วงก่อนที่มันจะพัฒนามาถึงณปีนี้ที่มันเพิ่งเปลี่ยนแปลงเกณฑ์ไป แต่ก่อนเนี่ยสวนคอมพิวเตอร์มันมีหลายค่ายด้วยกัน โดยที่มันจะเริ่มที่ค่ายแรก โดยการที่เราสอบคัดเข้ามาในค่ายแรกค่ะ เราจะสอบเป็นข้อสอบกลางที่เหมือนกันทั้งประเทศ ข้อสอบเนี่ยเป็นคณิตศาสตร์แล้วก็กระบวนการคิด พอสอบเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยเราถึงจะได้เข้าค่ายหนึ่ง ซึ่งค่ายหนึ่งเนี่ยจะมีประมาณ 70 คนต่อศูนย์ และแต่ละศูนย์เนี่ยก็ แต่ละศูนย์เนี่ยการที่แบ่งศูนย์นะคะ มันจะแบ่งตามภูมิภาคหรือว่าจังหวัด ก็คือในประเทศเราประเทศหนึ่งเนี่ยจะมีประมาณ 14-15 ศูนย์ โอเคค่ะ แล้วก็เป็นณจุดแรก แล้วเราก็จะไปเข้าค่ายกันในนั้น ในค่ายก็จะมีคอมพิวเตอร์ให้ มีการสอนเขียนโปรแกรมให้จากมหาวิทยาลัย ทีนี้พอหลังจบค่ายหนึ่งปุ๊บ เราจะมีการสอบท้ายค่ายกันค่ะ และการสอบท้ายค่ายนี้เนี่ยทำให้เราเข้าไปสู่ในค่าย2 ซึ่งเราจะคัดจากค่าย1จาก 70 คนเหลือแค่ 30 คนค่ะ และพอจบจากค่าย2เนี่ย ก็มีการสอบท้ายค่ายอีกก็คือ เราจะคัดจาก 30 คนเหลือแค่ 6 คนค่ะ ซึ่ง 6 คนนี้เนี่ยจะเป็นผู้แทนศูนย์ของแต่ละศูนย์ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะ ก็คือประเทศเรามีประมาณ 14-15 ศูนย์ทั่วประเทศเลย ทีนี้เนี่ยเขาจะเอา 6 คนนั้นเนี่ยมารวมตัวกัน แล้วก็สอบแข่งขัน TOI ค่ะ TOI ก็คือย่อมาจาก Thailand Olympiad in Informatics ค่ะ ซึ่งแปลว่าคอมพิวเตอร์โอลิมปิกระดับชาติของประเทศไทย ก็หลังจากที่เราสอบณจุดนี้เสร็จนะคะ ก็จะคัดคนที่ได้เหรียญค่ะ ก็คือ หลังจากสอบเสร็จเนี่ยจะมีคนที่ได้เหรียญทอง เหรียญเงิน เหรียญทองแดง หรือว่าเป็นผู้เข้าร่วมค่ะ และเราจะคัดแค่เหรียญทอง หรือว่าเหรียญเงินเนี่ยเข้าสู่ค่ายสสวท1 หลังจากจบสสวท1ค่ะ ก็มีการคัดเลือกต่ออีกก็คือ คัดไปเข้าค่ายต่อเพื่อเป็นสสวท2 คัดจากสสวท2ไปสอบต่อเพื่อเป็นผู้แทนประเทศค่ะ ก็จะเหลือแค่4คนสุดท้ายเพื่อไปแข่ง IOI ระดับชาติค่ะ ก็ณจุดสุดท้ายเนี่ยทำให้นักเรียนที่เหลือ4คนได้ไปมีความสามารถมากพอ แล้วก็ได้ไปแข่งกับประเทศอื่นๆค่ะ เพื่อเป็นระดับโลกก็ว่าไปค่ะ ทีนี้ถ้าถามว่าโครงการนี้เนี่ยใครจะมาแข่ง ใครเป็นคนที่สนใจ แล้วก็ใครที่จะผ่านจากโครงการนี้แล้วไปเป็นอะไรค่ะ ก็มาดูกัน พันก็ได้แบ่งเป้าหมายของเด็กสวนคอมนะคะ ไว้เป็นสองฝั่งหลักๆก็คือ ฝั่งแรกก็คือคนที่อยากเข้าสวนคอมเพื่อที่จะเอาพอร์ตเนี่ยไปยื่นที่มหาวิทยาลัยแล้วก็ติดในรอบแรกค่ะ แล้วก็คนประเภทที่2ก็คือ คนที่ฝึกเขียนโปรแกรมอยากแข่งเขียนโปรแกรมเยอะๆ เพื่อไปให้ไกลถึงระดับโลกค่ะ ก็จะแบ่งเป็น2คน2กลุ่มนี้หลักๆค่ะ และทีนี้มาดูกันว่าพอมาถึงปีนี้แล้วเนี่ยปี 2568 เกณฑ์มันเปลี่ยนไปยังไงก็คือเกณฑ์เนี่ยมีการนำค่ายศูนย์ขึ้นมาค่ะ ก็คือเป็นเกณฑ์ของ TOI Zero ถามว่าทำไมระบบกลางถึงอยากให้มีค่ายศูนย์ก่อน ที่จะไปสอบคัดค่ายหนึ่ง นั่นก็เพราะว่าเหมือนกับว่าปัญหาของเขานะคะ ก็คือเด็กๆเนี่ยที่ไปเข้าค่ายหนึ่งเลย บางคนไม่มีความรู้การเขียนโปรแกรมมาก่อนค่ะ จะได้ก็แค่คณิตศาสตร์ทำให้ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยต้องสอนหนักนิดนึงสำหรับการเขียนโปรแกรม แล้วก็กว่าจะไปค่าย2 แล้วคนที่ได้เปรียบจากค่าย1ไปค่าย2เนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่เคยเขียนโปรแกรมมาก่อนค่ะ ทีนี้เขาก็อยากเปลี่ยนระบบใหม่ไปให้ในค่ายเนี่ยเป็นเด็กที่เขียนโปรแกรมเป็นตั้งแต่แรกเลย ก็เลยกำหนดการมี TOI Zero หรือว่าการมีค่ายศูนย์ขึ้นมาก่อนค่ะ และการที่เราจะรู้ได้ว่าเราจะเขียนโปรแกรมผ่านหรือไม่ มันจะมีระบบหนึ่งที่เรียกว่า Grader ซึ่ง Grader เนี้ยมันจะเป็นตัวเช็คว่าโปรแกรมที่เรารันเข้าไปในระบบเนี่ยเรารันได้ถูกต้องตามเงื่อนไขของโจทย์นั้นหรือเปล่าค่ะ ซึ่งการส่งโปรแกรมเนี่ยจะส่งได้ถึงวันที่ 5 มิถุนายน และก็เราจะประกาศผลวันที่ 10 มิถุนายนในปี 2568 ค่ะ ซึ่งเราสามารถดูเองได้ว่าเราผ่านเกณฑ์ไหม เพราะว่าเกณฑ์เนี่ยกำหนดออกมาเลยค่ะว่าเกณฑ์เนี่ยต้องทำโจทย์ให้ได้ดังนี้ก็ยกตัวอย่างเช่นเกณฑ์ข้อที่1นะคะ เราจะแบ่งโจทย์เป็น3ประเภทก็คือ A1 A2 A3 ตามระดับความยาก เกณฑ์คือต้องทำ A2 กับ A3 ให้ได้อย่างน้อย 20 ข้อ และก็ทำโจทย์ A1 รวม A2 รวม A3 ให้ได้อย่างน้อย 40 ข้อค่ะ และทุกข้อเนี่ยจะต้องได้คะแนนรวมไม่น้อยกว่า 80 คะแนนจาก 100 คะแนนในแต่ละข้อที่ทำเกณฑ์ก็เป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราสามารถเช็คเกณฑ์เองได้ว่าเราได้เต็มในข้อนั้นๆหรือเปล่าค่ะ แล้วเขาก็บอกภาษาที่สามารถใช้ไว้ได้ชัดเจนเลยก็คือ C C++ แล้วก็ Python เป็นประมาณนี้ ทีนี้ค่ะหลังจากที่เราสามารถทำโจทย์ได้ครบเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็อาจสามารถเตรียมตัวเพื่อไปสอบคัดเลือกรอบที่1ได้เลยเป็นณจุดนี้นะคะ พอเรามีสิทธิ์สอบคัดเลือกค่ายหนึ่งเนี่ยเราก็สมัครไปแล้วก็คัดเลือกไปค่ายค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการเข้าค่ายตามที่พันได้เล่าไปก่อนหน้านี้เลย และทีนี้เนี่ยสำหรับน้องที่ไม่เคยมีการเตรียมตัวในสวนคอมมาก่อน ไม่เคยเขียนโปรแกรมมาก่อนเลย ไม่เคยเรียนคณิตแล้วก็อาจจะอยู่ในระดับชั้นม.ต้นอะไรแบบนี้ค่ะ ก็สามารถเตรียมตัวได้ตั้งแต่ตอนนี้ เพราะว่าพันเนี่ยมีคอร์สที่สำหรับน้องที่ไม่มีพื้นฐานในการเริ่มเรียนมาก่อนได้เลยค่ะ ก็คือเป็นคอร์สนี้เลย คอร์สฝึกเขียนโปรแกรมเพื่อผ่านเกณฑ์ TOI Zero โดยเฉพาะ ก็คือในคอร์สนี้นะคะ พันขอเล่าก่อนว่าพันเนี่ยสอนให้น้องเขียนโดยใช้โปรแกรมภาษา C ค่ะ นั่นก็เพราะว่าในค่ายของเราเมื่อเข้าค่ายไปลึกๆเนี่ย เราจะเขียนได้แค่ C หรือว่า C++ เท่านั้น เราจะเขียน Python ไม่ได้นะคะ แต่ว่า Python เนี่ยอาจจะเจอในข้อสอบที่เป็นข้อกาในค่ายหนึ่งได้ค่ะ เพราะว่าเป็นโปรแกรมที่มี structure ที่อาจจะเขียนง่าย แต่ถึงแม้ว่า C กับ C++ เนี่ยจะมีโครงสร้าง structure ที่ซ้ำซ้อน แต่ว่าสามารถใช้ประโยชน์ไปในค่ายลึกๆ แล้วก็เป็นพื้นฐานในการเขียนโปรแกรมของทุกภาษาด้วยค่ะ แล้วก็ในระบบการเรียนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบการเรียนแบบไฮบริดค่ะ ก็คือถ้าทุกคนเนี่ยสมัครเข้ามาเรียนในคอร์สนี้ พันก็จะอธิบายเป็นอธิบายสดให้ฟังก่อนค่ะ เป็น orientation เบื้องต้นว่าจะมีการติดตั้งโปรแกรมยังไง ในคอร์สเนี่ยจะมีเกณฑ์การเรียนยังไง แล้วก็ทำโจทย์ยังไงเพื่อให้ผ่านเกณฑ์ TOI Zero นี้ค่ะ แล้วพอทุกคนเนี่ยเรียนจบคอร์สก็พันรับประกันว่าทุกคนจะผ่านเกณฑ์แน่นอน เพราะว่าการบ้านเนี่ยที่ให้ทำในคอร์สนี้นะคะ เป็น TOI Zero ที่อยู่ใน Grader ค่ะ ก็คือเราจะเน้นไปที่การปฏิบัติมากกว่าการจำทฤษฎีเหมือนกับว่า ถ้าสมมติว่าน้องเนี่ยดูใน YouTube มาน้องอาจจะได้ syntax แต่น้องอาจจะลงมือทำไม่เป็น แต่ว่าในคอร์สเนี่ยพันสอนเทคนิคทุกอย่างเพื่อที่เราจะสามารถตีโจทย์ออกว่าโจทย์ข้อนี้ใช้เทคนิคอะไรในการทำโจทย์ค่ะก็ประมาณนี้สำหรับคอร์ส TOI Zero เพื่อผ่านเกณฑ์สวนคอมในค่ายศูนย์โดยเฉพาะค่ะ ทีนี้พอทุกคนผ่านแล้วเนี่ยพันก็ยังมีอีกคอร์สแนะนำก็คือ คอร์สเนื้อหาแล้วก็ตะลุยโจทย์สำหรับการสอบคัดเลือกเข้าค่ายหนึ่งค่ะ ก็คือมันจะมีเนื้อหาที่เป็นคณิตศาสตร์ แล้วก็เนื้อหาที่เป็น Python นิดหน่อย ก็คือในคอร์สนี้นะคะ จะแบ่งไปด้วย 2 เล่มด้วยกันก็คือ ในเล่มแรกจะเป็นเนื้อหาโดยเฉพาะเลย เป็นเนื้อหาเพื่อสอบเข้าค่ายหนึ่ง อันนี้พันก็มีชีตให้ และก็ชีตเนี่ยมีประมาณ 200 หน้าค่ะ ในชีตเนี่ยจะเป็นเนื้อหาที่ครอบคลุมเลยก็คือ อย่างเช่นอาจจะมีตั้งแต่ทฤษฎีจำนวนเบื้องต้น ความสัมพันธ์ฟังก์ชัน สมการอสมการ เซตตรรกศาสตร์ การวัดเลขาคณิต การนับ แล้วก็การเรียงสับเปลี่ยน การจัดหมวดหมู่ค่ะ ก็คือเป็นเนื้อหาคณิตศาสตร์สำหรับการสอบเขียนโปรแกรมการสอบสวนคอมพิวเตอร์โดยเฉพาะค่ะ และทีนี้เนี่ยนอกจากในคอร์สจะมีชีตเรียนให้ มีคลิปเรียนให้ก็ยังมีแถมด้วยค่ะ ก็คือแถมเป็นหนังสือฝึกทำโจทย์โดยเฉพาะสำหรับการทำโจทย์ Python ในการสอบค่ายหนึ่งค่ะ และก็อีกตัวเล่มหนึ่งนะคะ ก็คือเล่มตะลุยโจทย์ ในเล่มนี้นะคะ ก็คือพันเนี่ยได้รวบรวมโจทย์ทั้งหมดมาให้ในแบบ 7 ปีย้อนหลังค่ะ แล้วก็มีข้อสอบที่เป็นมีทั้งข้อสอบแล้วก็เฉลยละเอียดเลยให้เป็นไฟล์ PDF 7 ปีย้อนหลังตั้งแต่ปี 2560 ถึงปี 2567 ค่ะ แล้วก็ในคลิปนี้ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็มีคลิปเรียนที่เฉลยปี 64 แล้วก็ 65 อย่างละเอียดทุกข้อเลยค่ะ พร้อมกับเทคนิคการทำข้อสอบอย่างละเอียดค่ะ ก็คือถ้าสมมติว่าเรียน 2 คอร์สนี้แล้วเนี่ย เวลาโดยรวมจะเฉลี่ยประมาณ 50 ชั่วโมงค่ะ ก็จะประมาณนี้สำหรับคอร์สเรียนหลักๆที่พันอยากแนะนำเพื่อไปต่อในค่ายลึกๆนะคะ ก็ถ้าสมมติตอนนี้พันยังมีแค่ 2 คอร์สเรียนหลักๆอยู่ค่ะ และถ้าสมมติว่าในอนาคตเนี่ยก็อาจจะมีเพิ่มว่าไต่จากค่าย 1 ไปค่าย 2 ยังไง ไต่จากค่าย 3ค่าย 2 ไปค่าย 3 ยังไงก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ถ้าทุกคนสนใจก็สามารถทักเข้ามาหาพันในช่องทาง LINE นะคะ ก็ LINE @codeachieve ค่ะ ก็เป็นตัว at แล้วก็ code แล้วก็ achieve ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ